เล่นกีฬาไง เออกูปวดหัว อันนี้พูดเรื่องอะไรอยู่เล่าให้ฟังหน่อยเร็ว
ไม่ก็พูดว่า อัน อันเพื่อนบอกว่า ต่อไปเนี่ยติดต่อลูกติดต่อติดต่อผ่านพี่เลี้ยงเราต้องทำไปหาเพื่อนอีกก็คือทางคนบอกว่าติดต่อลูกผ่านพี่เลี้ยงเลยโอเคเราก็รับทราบแล้วเราก็ต่อไปนี้ก็จะติดต่อผ่านพี่เลี้ยงอย่างเดียว
ดีใจมาก
อันนี้จริงๆเราเราเราก็ขอรับรับทราบตามนั้นเลยเพื่อนสั่งมาหน่อยไง
ก็ต้องตามนั้นแหละก็ไม่เป็นไร
เพื่อนสามารถมือข่อยเป็นเรื่องท่าเพื่อนสั่งการเราว่า ให้ข่อยติดต่อลูกผ่านพี่เลี้ยง เลยต่อไปเดี๋ยวเราติดต่อผ่านพวกเขาอีก ทุกกรณี โอเค บ้าถือว่าเราก็ได้บอกสับมัน มันได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อกระเป๋างามเนาะ โอเคผมมีโลโก้โลอย่างเลย
ของปลอม ก็ไม่เป็นไร
ดื่มอะไรวันนี้เนี่ย
ก็ไม่เป็นไรวายเขาให้ยังไงก็อย่างนั้นแหละเราเคารพเพราะเราเคารพการตัดสินใจของเขาอยู่แล้ว เพราะเราก็ไม่อยากไปแบบ มีปัญหาไหมเธอแมนบอเออก็ตามเขานั่นแหละเขาอยากให้ทำยังไงก็ทำอย่างนั้นแหละ แต่ว่าที่บ้านอ่ะถ้ามีคนอยู่ก็ต้องแจ้งเขาให้ออกนะ
ก็สิ้นเดือนนี้
อ่าต้องออกนะครับ
สิ้นเดือนนี้
เนาะเพราะว่าเขาจะมานี่แล้วเนาะ
ใช่เพราะว่าไม่ออกก็ถ้าถ้าเกิดเราไม่ออกแจ้งไว้ไหมก็เป็นศาลสั่งออกเหมือนเดิมสุดท้ายแล้วมันเป็นอยู่ที่กฎหมาย ไม่มีไม่มีใครกลั่นแกล้งกันได้เลยนอกจากกฎหมายท่านมีตามฉบับตามรัฐธรรมนูญทุกอย่างมันอยู่ในขออ่านเบิร์พี่น้องไม่มีอะไรไปกลั่นแกล้งใครได้
จริงๆกลั่นแกล้งไม่ได้หรอก
เรา เราอยู่กับความถูกต้องถูกไหม
ทุกคนอยู่ใต้กฎหมาย
ถูก ใต้กฎหมายเขาอาศัยประเทศไทยเขาอยู่แต่กฎหมายไหมเพิ่นเขียนไว้เขาแล้วว่าหนึ่งสองสามสี่เฮ็ดตามเด้อบอกตามเด้อสิทธิเด้อรีดร่อนเด้อเท่านี้เด้อ ตามนั้นเหมือน ปิดประตูที เดี๋ยวลูกค้ากำลังเข้ามือมือนี้ลูกค้าเท่าไหร่วันละข้าม โอ้ยปิดวงค่อยไม่อยู่นะค่อยไป
เอา
อังกฤษปิดวันนี้เท่าไหร่นะสิบสี่หรอ
สิบสี่
ฉันอยู่ปุ่นอังกฤษ
พี่กับวาอายุยังคือเด็กคุยกับบิ๊กกับหยัง
ฉันอยู่อังกฤษปุ่นนี่สิบสี่
ก็ทำไงก็ไม่เป็นไร
ก็เด็กๆอยู่นี่หมดอยู่
โอเคไม่เป็นไรตามนั้นแหละเออ
เบบีอยู่นี่ครบอยู่
เออโอเค แล้วทุกคนเนาะ
สิบสี่ปิดวงอีสานนครศรี
ยิ่งใหญ่มากเลยนะเพราะว่ามันจะ
วันที่สิบเอ็ดปิดวงโตเกียว
มันจะมีบอลลูน แบบมีเก้าอี้มีมีบอลลูน
สปอนเซอร์บอก
เออ
ว่าผู้ใดอย่างหรือยังเรา confirm อยู่
confirm เรียบร้อยแล้ว
พีเซนต์อย่างชื่ออะไรบอกไปที่หรอ
อ่าลีโอ
อ๋อน้อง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 ลีโอ
แบรนด์เครื่องดื่ม น้องรีโอน้องรีโอมา
น้องลีโอใหญ่น้องลีโอนี้
ใช่เขาอยากให้คือเขาเขาเห็นแบบว่าเฮ้ยอีสานนครศรีทำไมแบบ ทั้งในโซเชียลทั้งคนพูดว่าโน่นเนี่ยเขาเลยมา เป็นสปอนเป็นสปอนวันที่เราปิดวงเขาจะทำให้เหมือนแบบ เหมือน เรียกว่าอะไรเธอเหมือน fest อ่ะ
อืม
เออ
เราไปอยู่อังกฤษไปสามเมื่อพี่น้องไปเบอร์มิงแฮมลอนดอนแมนเชสเตอร์ แต่วานทางทาง ตอนนี้ตัวของบีพันออกอยู่พี่น้อง
มีใครไปบ้างอ่ะ
บอบบิ๊กมาเดี่ยว เจนนี่ อาร์ตอาร์ตแม็กซ์ลันหกคน
อ๋อ ปีนี้กองก็ได้ไป
กล้องด้วย
อ๋อเหรอ
หกคน ปิดวงกันไหนครับบอสนวดสิบสี่
สิบสี่มิถุนาทุกคนมีกลุ่มปิดด้วยนะ
support หน่อยเอ็กโตเกียวใช่ไหม
อ่าโตเกียวไง
โพสหรือยัง
ยังเธอต้องโพสต้องได้เร็วต้องขายบัตรได้เร็วดิ
กับบ้านมากับบ้านหูเนาะใครแต่ว่าไม่แซ่บมาพี่เดี๋ยวพี่จะเข้ามาคุยประมาณจากเจีย หัวไม่กับประมา
ยายหันไม่คุยกับเธอไม่เขาแท็กเธอที่กลุ่ม จีเออ เอาอะไรกันทั้งสารพี่น้องเอ้ย
อยู่แมนเชสเตอร์รอดูโอเครอแมนเชสเตอร์รอดู
บอแบ่งลูกแบ่งยังดอกมันแบ่งไม่ได้หรอกเนาะ บอกนี่ก็บอกเออยุ่งนั่นแหละคือ
ไอ้ยูยูสันล่ะ
เราจะพูดยังไงอ่ะเราเอาลูกเป็นที่ตั้งดีกว่าเนาะไม่อยากมาแยกกันว่าลูกฉันลูกเธอสิแหมแบบแยกกันยุ่งสิไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อยู่น้ำไผ่ก็ดีเบิดพ่อแม่เนี่ยฮักดูเบิดทุกคน
เออ ใช
ฟ้าเพิ่นจัดสรรเดี๋ยวฟ้าเพิ่นจะจัดสรรให้เองเมื่อถึงเวลา
่ โอ้ยคนลุก
เอา ไม่คนลุก
เอาไงขึ้นโน่นนี่เนี่ยเอ
ฟ้าเพิ่นจัดเองแต่ย้ำนะว่าลูกอยู่กับใครก็ดีหมด
อ
อยู่กับพ่อก็ดีอยู่กับแม่ก็ดีคำว่าลูกนะพี่น้องแต่ว่าเดี๋ยวฟ้าเพิ่นจะจัดการเอง
อืม
ฟ้าท่านจะจัดสรรเนรมิต ให้ท่านมีความสุข ในทุกๆช่วงเวลาของชีวิต
มันต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว
พระเจ้าจะอวยพรเรา
ก็พี่เชื่ออย่างนั้นนะ จริงๆทุกวันนี้ก็เชื่ออย่างนั้น ก็ไม่อะไรกับใคร อันนี้พูดจริงๆเนาะ แต่ว่าพี่พี่เป็นคนแบบนึงนะ
แบบไหน
พี่คนคนคนพุทธนะเธอ
ฉันกับพูดด้วยกันนี่เหรอ
เออกับตามเลยล่ะก็ว่า
ฉันกับพูดกับพระพุทธเจ้าพระก็จะจัดสรรเขาอย่างแหม
เออ ใช่ใช่
พระก็จะกดรีโมทเฮาเวลา มือนี่ปีนี้ที่ช่องสามเด้อปีหน้าที่ช่องเจ็ด เพิ่นสังเกตแล้วว่าเธอต้องไปอยู่ช่องนี้เพิ่นจะกดรีโมทไปตั้งตั้งเครื่องหรอกกดไปกดไปกดไป
ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว
กรรมคือการกระทำ
อันนี้คือเรื่องจริงกรรมคือการกระทำไปเรียนดูสิเรื่องจริง
กับแม่เหรอเนาะ
พระพุทธศาสนาสอนมาเลย
กระทำดีกับกรรมดีกระทำชั่วกับกรรมชั่ว เจ้ามือนี่เจ้าเป็นกระทำดีเจ้าก็เป็นกรรมดีมือ
บางครั้งการกระทำไม่พอจิตใจคิดชั่วเขากับ ถ้าจิตถ้าจิตใจเขาบดีมันก็บดีอยู่เลยเธอ มันอะไรมันก็เป็นกรรมเหรอเนี่ยน่ะ
อืม ทุกอย่างธรรมะจะจัดสรร
ความจริงนี่แหละจะจัดสรรทุกคน
คนเมื่อไหร่ล่ะครับพี่เกียรติวงศ์
เก้าแปดแปดจุดแปด
แปด
เนาะ
พากันบวชแล้วบอกแบบนี้บวชแล้วพากันบวชแล้วพี่น้อง เราบวช
เขาไม่ได้บวชดอกแต่ว่าเราเชื่ออย่างนั้นทุกคนเอาตรงๆนะเราเข้ากับไม่ได้อยากแบบว่า ให้มันแบบว่าไปสร้างเงื่อนไขหลายโนนนี่นั่นเพราะเราคิดถึงลูกเอาตรงๆเนาะเราคิดถึงลูกว่า อย่างมีคนมาเม้นบอกว่าทำไมไม่แบ่งลูกกันไม่แบ่งครับไม่แบ่งพี่น้องต้องอยู่ด้วยกัน ใช่ไหมพี่น้องต้องอยู่ด้วยกัน
แต่ถ้าเมื่อถึงเวลาอาจจะเป็นจัดสรรพระท่านอาจจะจัดจัดสรรมาอีกแบบนึง
อันนั้นอีกเรื่องอนาคตอืม
อาจจะปีหน้าปีนึงถ้าเกิดพระเพื่อจัดสรรมาก็อาจจะเป็นอย่างนั้น เข้าฝันเราให้เราเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้
คือว่าไม้สันหอดบานเดียว
พระบ้านไผ่บ้านเจ้าบอก
<laughs>
พระบ้านเจ้าตี
เอาไม้
อย่าพาคอยเลี้ยวออกไปข้างทางตรงย่างตรงดีๆอย่าเลี้ยว
โอเค อึ๊บ อึ๊บ
เลี้ยวดีดี
เอากับไม้ไม้สันไม้สันไม้เออ
กรวิน เอากรวินมานะ
ไม้สันไม้สันพี่น้อง
มานี่ มันเห็นเห็นหมอวินมาผู้ติดตามตอนนั้นนี่อยู่เบิ่งเรา ดูกดนัวอะไรเราอยู่ พระจะลงโทษเธออย่างหนัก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 ปารัตนาไหม ปารัตนา
เออปราตนะ
พระจะลงโทษเก่งอย่างหนัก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 
ไม่มีใครรู้ว่าไปหาใครบ้าเหรอไม่มีไหมสันไหมอะไรนะ
อย่าอย่าหย่อดังมันเขา
มันเป็นไหมมันเป็นไหมไหมสัญญกรรมแหมไหมเย็บแผล
ไหมบอก ทรงไหมเดี๋ย
เออส่งไหม บอกหน่อยนะ
ขอให้คุณพระคุ้มครองขอบคุณ
คุ้มครองอยู่แล้ว
พระจะคุ้มครองเพราะเรา
ถูกต้อง
เพราะว่าเราก็คุ้มครองพระเอาวางสั่ง
<laughs> ไม่หรอกเราคิดดีทำดีเราไม่ได้ไปแบบเบียดเบียนใครหรือหรือใส่ร้ายป้ายสีใครทุกคน ทุกอย่าง อยู่บนพื้นฐานของความจริง เรื่องจริง
ย่างตรงๆอย่าเลี้ยวอย่าเลี้ยว
ไม่เลี้ยว
อย่าเลี้ยว
เราไม่เราไม่พูดเอ่ยถึงใคร เราพูดถึงไหมที่ใช้เย็บแผลจมูก
พระจะลงโทษเองอย่างหนัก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 
โอ้ขายขายบัตรยางวันที่สี่เนี้ย
ป้ารัตนาบอก
ทำไมไม่ปักลิงเลย
ว่าได้
เออ
ต่อต่อบอกว่าได้
อ่ะสบายเฮ
เอาบาเฮด
สบายเฮสบายเฮสบายเฮ
เราจะวิ่ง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 ผัดวิ่งผัดวิ่งผัดเราจะวิ่งอ้อม กิ๊กลุงนภา
ไหนยายกิก
ฉันอยากให้กิ๊กมากอยู่ดีพอฉันมีหน้าหวานกิ๊กหลายหลาย
เหมือนแล้วก็มางานเขาเด้
พอฉันมีหน้าหวานแล้ว
เอาเดี๋ยยายกิ๊กเธอมาไหมนี่วันที่สี่นี่เธอว่างไหมนี่
ฉัน ฉันน่ะ ฉันน่ะเคยเข้าใจกิ๊กนภาผิดเพราะมีคนมีคนพูดไม่ดีให้นางฉันก็เลยคิด
อ๋อเหรอ เฮ้ยนางโอเคนะ
ฉันก็เลยคือสร้างหน้าแบบโดดหนึ่ง
ยายกิ๊กนี่นะเอาวันนั้นก็เจอเราแกจะไม่ใช่เหรอ
ไม่เรารับ เจอแต่ไม่ได้มีไม่ได้มีเวลาได้นั่งโซเลียกันมานาน
อ๋อเหรอเดี๋ยวฉันจะขาย
แต่ฉันน่ะ ได้รับข้อมูลอะไรผิดๆเรื่องนาง
อ๋อ
ว่านางเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้น